ผมก็ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปไหนดีนะ ก็ เคลียร์ ภารกิจเรียบร้อยแล้ว พอดีวันนี้มันมีขบวนขบวนแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า แห่เทียนเข้าพรรษาเป็นยังไงนะครับปาย SGM ก็ เราก็เริ่มต้นเดินทางจากตรงนี้แล้วกันนะ โรงพยาบาลปายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ปาย SGM เนาะก็ มามีโอกาสดีครับอินเทอร์เน็ตก็ดีพอสมควรก็เป็นบรรยากาศของโรงพยาบาลปายแล้วกันเนาะก็เข้ามานะ ก็ท่านที่เข้ามาชมนะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับกำลังแรงใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินจากโรงพยาบาลปายไปนะครับ ก็จะไปทันขบวนแห่น่าจะถึงวัดหลวงพอดีนะครับ ก็ ก็เข้ามานะครับปาย SGM เนาะก็เป็นโอกาสที่ดีนะ เป็นโอกาสที่ดีไปเราไปเลยครับ จากโรงพยาบาลปายนะช่วงเช้านะครับ ตอนนี้เก้านาฬิกา